อ่าวันนี้มา
อ๋อนี่เอาแล้วเหรอคะ
มาร่วมยินดีกับพี่เมย์แล้วก็พี่บิ๊กเพราะว่า
เออมาร่วมงานหลง
ใช่ค่ะ
เราก็ถอยมาจากที่นี่เหมือนกันใช่ไหมคะ
เราออกรถที่นี่ค่ะที่ B Auto House ค่ะ แล้วเขาก็ชวนมาก็เลยมาร่วมวันนี้ก็มีรถหลายคันเลย
เออแต่เราเรามีกี่คันละ
เรามีคันเดียวเพิ่งออกค่ะ
เดียว
ใช่ค่ะ
จริงๆตัดสินใจนานไหมคะแบบว่าเออจะแบบเลือก
เออ
หนูดูมาเป็นปีเลยค่ะเพราะว่าคือจะซื้อรถคือมันราคามันแพงค่ะ
คันนี้อะไรเงี้ย อืม
เราก็เลยต้องดูให้ละเอียด แล้วก็หลาย ๆ คนแนะนำที่สูตรนี้ก็เลยมาที่นี่ค่ะ
ค่ะ
อ
คันนี้สนนราคาเท่าไรืคะ
มเป็นไงแบบ
แปดล้านค่ะ
เออแปดล้านถือว่า
อืม
เบสมองตรงลูก
เป็นการคิดหนักเลยเหมือนกันสำหรับเรา
อืมอืมอืม
ก็คิดหนักค่ะ เพราะว่าก็แพงสำหรับเรา
อืม
เออ
ใช่แต่ตอนแรกที่หนูมา
อืม
อันนี้หนูพูดตามตรงนะ หนูไม่รู้ว่าเป็นของพี่บิ๊ก
อ่า
อ่าฮะ
อ่า
เพราะว่าแบบเราเรารู้ว่าแบบ เอ้ยเขามีแต่เราไม่รู้ว่าสูตรที่เราเข้าอ่ะ คือของพี่บิ๊กพอรู้ปุ๊บก็เลยแบบอ๋อเราก็เลยซื้อเลยอะไรเงี้ยเพราะว่า service โอเคอะไรเงี้ย
อ่า อืม
ก็เลยก็เลยซื้อสดเลยเหมือนกัน
ไม่ซื้อสดผ่อน
<laughs>
เก็บตังค์ไว้
อ่
เอ
เออ
า
อเออเออ
จริงๆมันสานฝันเรายังไงไหมแบบว่าเออแบบขับปอร์เช่แล้วมาปิด
เออ
อ๋อโสดพอดีเดี๋ยวจะไม่รับผู้หญิงนะ
อ่
อ่า
รับผู้ชาย
า
เอ้ารับผู้ชายจริงๆ
ใครเป็น ใคร
เออ
เออ
ได้นั่งคนแรกครับรถคันนี้เป็น
ไม่บอกให้รอดู
อืม
เดี๋ยวจะมีถ่าย
อืม
YouTube ให้ดูค่ะ
อ่
ค่
แต่ว่า
า
ะ
ตั้งใจว่าซื้อมารับผู้ชาย
เออ
แสดง
ความ
ชอบ
แสดงว่าเบาะเบอร์เออภายใน
ใช่ ให้แม่นั่งคนเดียว ผู้หญิง
เออ
เบาะเบอร์ภายในแสดงว่ามันรองรับสำหรับผู้ชายเลยเหรอคะ
เราต้องรับผู้ชายอยู่แล้ว
อ่า
มันนั่งได้สองคนค่ะ
ค่ะเออ
อืม ต้องเป็นคนแบบไหนถึงได้นั่งรถคันนี้คะ
ค่ะ คือตอนนี้ใครโสดหล่อเข้าตาติดต่อหมด
อ่า
มานั่งรถหนูไหมคะติดต่อ
อืม
อ่า
ไม่จำเป็นต้องรวย
คือไม่ใช่
ไม่ต้องรวย
อ่า
ไม่เป็นไรค่ะ ช่วยกันหา
เรารวยแทน
ฮะ
เรารวยแทนแล้ว
สาธุให้หนูรวยสาธุ
เออ
แล้วจะเปย์อีกแล้วเหรอเบส
ไม่หนูไม่ได้ไปแต่ว่าอันนี้คือซื้อมาเพื่อทำคอนเทนต์ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมีรายการที่แบบว่าให้ผู้ชายมานั่งรถอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อือหือ
ใช่พูดขำๆพูดขำ
อืมเออ แต่ว่าก็ประกาศหาตรงนี้เลย
ๆอ่าใช่ค่ะ ดารานักแสดงคนไหนที่โสดแล้วว่างอยู่ เดี๋ยวคุณดู ดี เอ็ม ไว้เบคคำสิงจะเด้งไปชวนคุณมานั่งรถ
<laughs> อ่าฮะ
ค่ะ
แค่แค่คอนเทนต์จริงๆเหรอเบสไม่ต้องการแบบว่าคนที่แบบ
เออ
ก็เอาถ้าเขามาแล้วตอนแรกคอนเทนต์ก่อนไงแล้วมันอ่ะมัน
อ่า
เออ
คุยกันแล้วมัน spark มันก็อ่า
อ่าอ่ะไปต่อเนาะอืม
หาแฟนให้ตัวเองก่อน
คือตอนนี้ยังอยู่ในช่วงที่แบบว่าตา
เออ
เออ
มหาอยู่ใช่ไหมยังไม่ได้มีตัวจริงหรืออะไร
อืม
ไม่มีค่ะ ถ้ามีก็ลงแล้วแหละ
อ่าฮะ
แล้วสวยสวยขนาดนี้ไม่มีคนเข้ามาเลยเหรอลูก
เออ
ไม่ตอบยังไงดีไม่บอก
มี อ่า
แต่ตอบไม่มีก็อืม
อ่าก็แต่
หรือว่าไม่ได้เปิด
อ๋อ
ว่ามีไง
ดูไม่ได้เปิดดูหรือเปล่าไม่ได้เปิดดูใน inbox ใน ดี เอ็ม หรือเปล่า
เออ
เปิดตั้งแต่วันแรกที่โสดเลย
เช็คตลอดเออ
แต่
เงียบ
แต่ก็ยังไม่มี
เออเราก็งงเหมือนกัน
มันไปอยู่ใน request หรือเปล่าเวสเราแบบเช็ค
เออเลย
เออ
เช็ครายละเอียดแล้ว
ละเอียดอ๋อ
ไม่บอก
อืม
หรือว่าหรือว่าแบบ
<laughs>
มีมาตรฐานเรามันสูงขึ้นหรือยังไงหรือเปล่า
ก็ไม่นะคะ ถ้าถ้าชอบก็คุยอะไรเงี้ย
อือหือ
ใช่โสดเนาะ
อืม อือหืออืม
คุย ก็คุยถ้าชอบ
อืม
ชอบแบบไหนคะแบบว่าจริงๆนอกจากจะมีเข้ามาอยู่แล้วแต่ว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่ายังยังไม่ไม่เปิดใจกับคนเหล่านั้น
คือตอนนี้หนูอายุยี่สิบสามค่ะหนูรู้สึกว่าเราทำงานดีกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวเราคลั่งรักอีกก็ไม่ทำงานอีก
ประสบการณ์ที่ผ่านมามีส่วนไหมว่าเออเราแบบอาจจะดูมากขึ้นเลือกมากขึ้นหรืออะไร
ก็มีส่วนนะคะ เพราะว่าอย่างครั้งที่ผ่านมาก็คือหนักหน่วง หมายถึงว่ากระแสดราม่าเข้าเราหนักมากค่ะ
อืม
เราก็เลยแบบ ตอนนี้ก็ต้องคิดเยอะๆค่ะใช่
แต่ไม่ได้ใช้คำว่าพักใช่ไหมคะพักใจเลย
ไม่พักไม่เคยพัก
ไม่ <chuckles>
อืม
ทักมาเลยตอบค่ะ
เออ อืมแต่จริง
อย่างอย่างอันนี้มันเราเข็ดกับคนในวงการไหมหรือว่าต้องยังคนในวงการได้อยู่
ได้หมดนะคะ
ใน
ๆมิติ
อาชีพอะไรก็ได้ค่ะ
อือ
เออ
ที่ที่เข้าที่พอจะเข้ามาคุยมีคนในวงการนะ
หืออืม
บ้างไหมคะตอนนี้ม
ตอนเนี้ยที่ขายขนมจีบอะมีปะ
ี
ไม่บอก
อ่าไม่บอกแสดงว่ามีนะ
อืม
มี
ไม่มีค่ะ
เออเอา
อ่า
โอเค
<laughs>
เออไม่มีเลย
เออ
ในวงการไม่ค่อยมีค่ะ
อ่า
อืม
เขาก็ไม่อยากเป็นข่าวมั้ง
ฮะ อ่า
เขามาพี่ๆก็ทำข่าวไง
อ่า
เออ
บางคนเขาไม่อยากเป็นข่าวหรือเปล่า
เออ
ไฮโซมีไหมคะไฮโซ
เออ
ไฮโซอุ้ยเราจะมีวาสนาไหมนะ
เออไม่แน่ไง
เออ
ก็อยากมีวาสนาอยู่ค่ะ
เอออย่างคนล่าสุดที่เขาจับตาอยู่อะคะ
อืม
คนไหนคะ
คุณแพทริก
เออเออ
แพทริกไงคะ
แพทริก
พี่แพทริก พี่แพทริกก็เป็นรุ่นพี่ในวงการ YouTube ค่ะใช่
ค่ะ อือหือ
จริงๆเขา
ก็ดีนะ
อืม
จีบไหมเรารู้สึกว่าเขามาจีบเราหรืออะไร
เออเขาขายขนมจีบเราไหม
ต้องไปถามเขา
อือหือ
อืม
ใช่
ในในความแบบเป็นผู้หญิงรู้สึกได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นผู้หญิงเหรอเออ
เออ
เซนไหมเซนไหม
<laughs>
ต้องไปถามเขา
อ่าดูเป็นพิรุธนะคะ
เออ เออแล้วเลิกลักนะ
เอา เราก็เป็นคนไม่ค่อยโกหกอยู่แล้ว
ยังไงคะ อ่า
อ่าอ่าอ่า
เราก็ให้ไปถามเขา
เอ
อืมเรารู้สึกว่า
แต่พี่พี่เขา
อ
มาจีบไหมเหมือนเหมือนมีคนมา
น่ารักไหมตรงแบบพี่เขาแบบน่ารักตรง
เออตรงตรง
พี่เขาเป็นคนน่ารักค่ะ
ตรง
คือยูทูบเบอร์ทุกคนน่ารักอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อือหือ
แล้วพอถ่ายคลิปด้วยกันแล้วกระแสตอบรับดีอะไรเงี้ยค่ะ มันก็มันก็ได้คุยกันมากขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีถ่ายคลิปด้วยกันอะไรเงี้ยใช่
ค่ะ อือหือเขาตรงตามสเปคที่เราแบบ
ค่ะ
อยากได้โอเคเลยมะ
ก็ต้องคุยไปนานๆ ดูไปนานๆค่ะ มันตอบไม่ได้หรอกว่าเป็นใครอะไรเงี้ย
อือหือ
ณตอนนี้ใช่
อือหือ
เพราะว่าหนูก็แบบ
แบบนี้
หนูก็โอเพนหมดนะตอนเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แบบนี้จะได้ขึ้นรถเราไหมคะ
อือหือ
ได้ขึ้นได้ขึ้น
อ่า
ได้ขึ้น คิวทีโอป้าก็ได้ขึ้นนะ
อ่าฮะ
อ่า
ได้ขึ้นทุกคนแหละ แหม
แล้วแล้วแล้วได้ใจด้วยไหมคะ
<laughs> เออ
ตอนนี้ยัง
อ่า
อืม
ตอนนี้เป็นพี่แกรนด์เดอะสตาร์อยู่ no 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 นะ
มี อ่า อ่า
อืม
ยังก่อน
เออ
เออ
เออแสดงว่ามีลุ้น
ความดีจังเลย
แล้ว
ใช่ไหมแสดงว่ามีลุ้น
ใช่ ขอเว้นวรรคสักหน่อย ยังพักฟื้นเพิ่งได้ไม่นาน
<laughs> เออ
ตอนนี้คนคนที่จะได้ใจเราต้องเป็นยังไงคะหมายถึงว่าแบบต้องมีความ
จริงๆไลฟ์สไตล์ก็สำคัญนะคะ ต้องแบบว่าชอบอะไรเหมือนกัน
ค่ะ
อยู่ด้วยกันแล้วรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือหือ
แต่หลักๆถ้าถ้าหนูรักหนูก็คลั่งอยู่ดีอ่ะ
อ่าเออ
เออก็แบบต้องทำให้หนูรักอ่ะ ใช่แล้วคุณจะเป็นผู้ชายที่โชคดีเนี่ย
เอออืม เออ แล้วต้องทำยังไงอะคะให้รัก
นั่นน่ะสิคะ
อ้าว
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คือหนูก็ไม่รู้ว่าหนูรักผู้ชายจากอะไรเหมือนกันนะ บางทีก็นั่งทบทวนกับตัวเองว่า
อ่า
เอ๊ะ รักเพราะอะไรอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็ตอบไม่ได้อะมันแบบว่าเหมือนถ้ารู้สึกมันก็คือรู้สึก
อืม อ
มีใครเข้ามาทำให้รู้สึกว่าพิเศษไหมคะ
ืม
ยังนะคะ
อืมอ่าฮะ
อืมพิเศษสำหรับเราต้องเป็นต้องเป็นคนแบบไหนเขาต้องทำอะไรให้เราอะ
ค่ะ
เอาใจเก่ง take care หรือยังไงวะ
ก็ต้อง ไม่รู้เลยอ่ะ
อันดับแรก อืม
ตอนนี้ยังไม่มีอ่ะ รู้สึกว่าถ้ามันมีมันหัวใจมันจะบอกเอง
เอ
อืม
แบบคนนี้แหละ
อ
มีคนทักมาแบบว่าถามไหมคะแบบทำอะไรอยู่กินข้าวยังนอนหรือยังแบบนี้มีไหมคะ
เออ เออ
แหม
เออถือว่ามี
<laughs>
ก็ต้องมีแหละ
เออ
เออ
แหม
<laughs> เออ
แต่ก็ยังแต่คนนั้น
เราก็สวยอยู่นะ
เออ
เออ แต่ก็ยังไม่ใช่
ก็ตอบว่างก็ตอบ ไม่ว่างก็ไม่
อืม
อ่า
ตอบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่แหละเหมือนพี่แหละถ้าพี่มีคนคุยอ่ะใช่ไหมล่ะ
อืมส่วนใหญ่ว่า เออตอบหมดทุกคนเลยตอบหมดเลย
เหมือนกัน
เออ
เหมือนกันทักได้ค่ะตอบหมดทุกคนเหมือนกัน
อ่าฮะเออถ้าพิเศษถ้าพิเศษหน่อยมันจะตอบเร็วมีไหมคนที่ตอบเร็วสุด
อืมแต่ก็ไม่
มีแล้วก็ต้องมีจัดอันดับ
อ่า
เออ
เออ
ตอนนี้ในลำดับมีกี่
หนึ่งสองสามปักหมุด
มีกี่อันดับมีกี่อันดับ
เออแสดงว่ามีเยอะ
ลำดับ
บ้าเหรอพูดไปเขาก็รู้ดิ
เออ
รู้ เออหนูไม่ไม่บอกแล้วกันค่ะหนูไม่มีเอาเป็นว่าไม่มี
เออ อ่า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 
เบอร์หนึ่งนี่คือมีในข่าวไหมคะ
เบอร์หนึ่งในข่าว
เออเบอร์หนึ่งนี่มีมีมีชื่อในข่าวบ้างไหมั
เป็นพี่น้องก
อ่
น
อ่า
า เออ
พวกเธอมันร้าย
<laughs>
หลอกถามชัดๆ
เอออืมอ่า
ก็แต่ว่าโสดโสดตอนนี้
อ่าตอนนี้ก็ยังโสด
เอ้ยแต่ตอนนี้โสดอันนี้อันนี้พูดจริง
อืม
แต่สนิทไหมสนิทไหมล่ะ
ว่าโสดค่ะสนิทมาก
อืม
อืม
อาจจะมีช่องนิดนึง
อ่า
อ่า
อ่ะก็ไม่สนิทดิถ้ามีช่องอ่ะ
เอาก็คือเราก็มีต้องคุยไงช่องนั้นคือเอาไว้คุยอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าจริงๆอยากโสดไปนานๆอยู่ค่ะเพราะว่ามีโปรเจกต์เยอะ
อ่า อ่า อือหือ อ่า
อืม
อ่าฮะ
ใช่
เป็นโสดใจดีมีรถสปอร์ตขับแล้วนะ
โสดใจดีมีรถสปอร์ตสายเปย์ด้วย
อ่า เอาสิ
ดีข้อนี้ดี
เออ
ไม่ต้องไม่เออไม่ได้ชอบคนรวยค่ะเพราะว่าชอบเปย์
เออ
อ่าโอเค
<laughs> โอเค
โอเค
เออ